นกยุง
อู้ นกยูงเฮ้ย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  ออกนอกเส้นทางกันแล้ว <laughs> นายไปเดินดูตรงนู้นนู่นดู
น้องนายมาทางนี้
นี่ตรงนี้ก็มีมามาดูเร็ว
ไป
มาเร็ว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  นี
มาทางน่ี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาเร็วๆมองมองมอง
มองถนนลูกมองถนน
อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร เรียกอะไรลูก
นางนี่นี่มาดูนี่ อู้นาย มาคอมาคอ มาคอมาคอ
จะบอกว่าพยางค์เจ๊เหรอ
เหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่เช้า
พ่อก็เออ
โอ้มาเอออยู่ข้างบนถอยออกมาถอยออกมาถอยมาดูตรงนี้เร็วลูก มาดูตรงนี้เร็วถอยออกมาดูตรงนี้เร็ว ห้าแมสใครหล่นเนาะ อู้ อู้นกตัวเล็กๆเห็นไหมน่ะนกอะไรอ่ะ
นกอะไรลูกเหมือนนกอยู่บ้านเราปะ นก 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 นก
ดักเหรอ <laughs> มันใช่ดักไหมล่ะลูก ไหนดัก ว้าว ใหญ่ไหมลูก ใหญ่เลย ใหญ่เลย
อะไรนะพ่อ
ใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่ควายใหญ่ลูก แรดไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาบอกใหญ่ใหญ่
อะไร อ๋อใหญ่ใหญ่อู้ ใหญ่จังเลย
ปาเราไปสถานีต่อไป
Rhinoceros a big dino
ไล่หนูไล่หนู
a big dino rhino
ว้า ว
ว้าว ว้า
บ๊ายบาย
ว บ๊ายบา
บ๊ายบายนายไปก่อนนะ
ย อะไรอ่ะลูก น้องนายว่าอะไรอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไปดูฝั่งนู้นป่ะ ลุกขึ้นเอื้อชูชะนี เห็นไหมยืนขึ้นอึ๊บ นู่นไปดูไปอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นเห็น
อ๋อถ่ายรูปเจ้าของ
แม่
พ่อใช้แอปบ้างไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ใช้ละ จอด สิงโต น้องไม้โตโบ โอ้เห็นไหมน่ะสีขาวน่ะ เห็นไหม โอ้ โอ้ นี่ หืม อะไรอะลูก
สถานีเสือ
เสือ
อ่ะ อะไรอ่ะ เขียนชื่อตัวเองโอ้เก่งว่ะ
อ่า
เออ กีฬาไหม
เสือ เสือเสือเสือ
อันนี้จะเป็นเจ้าป่า สิงโตกำลังจะเข้าบ้านนะ
อยู่
เดินวนละ ยังไม่ถึงเวลา
สิงโตเป็นถึงเจ้าป่า
เออ
อืม
อันนี้
ชอบออกตามล่าหาเหยื่อมากินเห็นไหม
นี่ก็จะเป็นเสือโคร่งขาวเสือโคร่งอินโดจีนนอนนอนเนี่ย เออนอนในน้ำ
ฮิปโป
ลงไหมลูก
นี่ก็จะเป็นฮิปโปแคระกับจิ้งจอกทะเลทราย
โอเคปะ
กับจระเข้เนาะ
ครับนั่นไง ตัวหนึ่ง เห็นไหมตัวหนึ่งนั่งอยู่นั่นนอนอยู่นั่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวหนึ่งนอนอยู่นั่น
นอนอยู่ในน้ำอะลูก
นั่นลุกหนุนไปข้างในมีอีก ไปข้างในมีอีก
ก็ได้ไหมลูก
ว้าย จระเข้
น้องนายเห็นเปล่า
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นจระเข้ไหมครับ ว้าย เย้
โดโด
โอ้มีหลายตัวเลยเห็นไหม มีหลายตัวเลย
โดโด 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 โดโด
เห็นไหม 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 เห็นหรือยัง นั่นไงนั่นไงนั่นไงโผล่หน้ามาแล้ว โผล่หน้ามาให้น้องนายเห็นหน่อยครับ เขาเรียกตัวไฮแรกหิน ไฮแรกหินไปดูซิไปดูตรงนั้นซิไปยืนดูกับแม่ซิ โชว์ความแข็งแรงหน่อยเร็ว ขึ้นบันไดวิ่ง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  เอ้า
ลุกขึ้น เอ๊ะ
ชัว ว้า นาย ยองู งูหลามสีทอง ปะ ปะครับ นายครับปะ บายบาย ไปขึ้นไปข้างบนนะ เออโน้ตอยู่ตรงนู้นก็มี ลิงลมว่างั้น
มันเป็นไหนล่มมันเห็นบ่
วอวอระบีเผือก เห็นวอระบีเผือกอู้สวยจังลูกสีขาวเลย เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับ บิ๊กเต่า
เจ้า
อู้ อุ้ยเต่าฉี่ เห็นไหมเห็นเต่าตัวใหญ่ไหม โอ้โห โอ้โห เต่าตัวใหญ่เลย
เจ้าได้
ชอบเต่าไหมนายชอบเต่าไหมลูก นายชอบเต่าไหมครับ
โอ้ยน้องนายเห็นมันขี้ไหมนะ มันฉี่ไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม น้องนายจะอยู่กับเต่าไหม ฮะไม่อยู่
ไม่อยู่
อันนี้เขาเรียกอะไรตัวอะไร ฮะเขาเรียกตัวอะไรลูก ตูตู บิ๊กตูตู ใช่ไหมครับ บิ๊กตูตูน้องนายจะอยู่บิ๊กตูตูไหม ไม่อยู่บ๊ายบายบิ๊กตูตูสิ บ๊ายบายบิ๊กตูตู ไปไหนครับ
เจ้าต่อ
บิ๊กตูตู อืม
อ่ะชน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 
หยุดหยุดหยุด นิ้วอะไรสิไทยให้
No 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 no
แม่หน่อย หน้าไปยืนกับแม่ก่อนหน้าไปยืนกับ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นครับ ผ่านมือด้วยนะ โอเค โอเค เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ขาอ่อนแล้ว ขาอ่อนแล้ว
ใช่ครับผมทุ่งแสนกวางปิดปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ชั่วคราวก่อน อ่าเมื่อทำร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะย้ายกลับไปที่เดิมนะครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ อ่า
เฮ้ยยิ้มหล่อหน่อย หล่อแล้วนั่น หล่อแล้วเหรอนั่นเอ้ยกำลังจะไปสกายวอล์กกันครั
น้องนายยิ้มหล่อแล้ว
บ เฮ้ย
เนี่ยเหรอ ตรงนี้เหรอ
เออ
เอาเดิน น้องนายเห็นข้างล่างปะน่ะ ดูข้างล่างสิ
ว้าวเดินเลยลูกเดินเลย
ไปสิลูก ยังไม่สุดนะพ่อ
อู้มีฮิปโปเอ้ยไม่ใช่ มียีราฟมีม้าลาย มีกวางด้วย กวาง ฮะ หลบพี่ก่อนหลบพี่ก่อนมาทางนี้มาทางนี้
พ่ออย่างนี้แม่ก็ไม่กลัว
โอ้ย <laughs> นู่นนู่นตรงนู้นเป็นกระจก โว้นั่งไหม นั่งไหม ไม่นั่งเหรอ
นั่งไหมมานั่งมานั่งถ่ายรูปกับแม่หน่อย ว้าวอะไรเนี่ย โอ้
อู้ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ไม่ใช่ไก่นกกระจอกเทศ
ไหน
นี่อยู่ข้างล่างเออโอ้โอ้โอ้ วิ่งเลย วิ่งเลยชอบไหม ชอบไหม
แม่พาไปเดินสังคม
<laughs>
เอาไหมเดี๋ยวแม่พาไปเดินสังคม
มันมีอีกอันนึงที่ เฮ้ชัยโยก่อนชัยโยก่อน